ไทยลีกวันนี้ สาม คู่เหมือนเดิมนะครับผมก็มาพบกับพี่เข้มเทพบอลนะครับก็เป็นรายการใหม่ของเราก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจเล็กน้อยกับพวกเรานั่นเองนะเมื่อวานนี้นะผมสำหรับแนวทางบอลไทยเราก็พลาดไปเพียงแค่ตัวเดียวนะครับสำหรับในเรื่องของสูง บี จี ก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ บี จี เล่นได้ขาดสายตาอย่างมากครับเหมือนจะแบบไม่อยากจะชนะสักเท่าไหร่เลยแต่ถ้ามองโดยรวมครับจากสองตัวที่เหลือก็บอกได้เลยว่าได้ยิ้มหวานกันแบบเต็มๆนะครับแล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับก็เปิดหัวไปที่คู่เมืองทองก่อนเลยนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางพีทีประจวบในเรื่องสถิติที่เคยเจอกันครับก็ต้องพูดตามตรงว่าเมืองทองดูดีกว่าครับโดยการที่สี่เกมหลังสุดเป็นทางเมืองทองชนะทั้งหมดครับแต่ถ้าไปมองในเรื่องฟอร์มของทางเมืองทองเองแล้วห้าเกมหลังสุดเนี่ยก็ถือว่าดูย่ำแย่อย่างมากโดยการเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเสมอไปหนึ่งครับและแพ้ไปสามและถามว่าเกมในบ้านเนี่ยดูดีไหมก็ชนะไปหนึ่งครับเสมอไปสามและแพ้ไปหนึ่งก็ต้องบอกว่าเมืองทองเนี่ยฟอร์มย่ำแย่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับกับการในเรื่องพีทีประจวบครับก็ต้องบอกเลยว่าปัญหาหลักๆคือในเรื่องเกมไปเยือนครับเกมในบ้านเนี่ยถือว่าดูแข็งแกร่งแต่เกมไปเยือนเนี่ยไว้ใจไม่ได้เลยและไปเยือนมาแล้วห้าเกมหลังสุดชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเสมอไปสองและแพ้ไปสองครับมาดูในเรื่องลำดับณปัจจุบันนี้นะครับเมืองทองชนะนี้จะมียี่สิบห้าคะแนนครับกับกันกับในเรื่องของทางพีทีประจวบที่อยู่บ๊วยณตอนนี้เท่ากับว่าพีทีประจวบเขาก็บังคับชนะเท่านั้นเพื่อจะหนีตกชั้นได้ครับแต่ต้องบอกว่าในเรื่องสถิติของเมืองทองเองแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสองทีมที่มันใช้ว่าฟอร์มแอบดูย่ำแย่ได้อย่างชัดเจนทั้งคู่เลยนะครับผมแต่ถ้ามองจากคู่นี้แล้วนะครับผมจากการที่ประจวบต้องบุกไปเยือนเนี่ยผมมองว่าอาจจะลุ้นเหนื่อยหน่อยนะครับสำหรับในเรื่องของพีทีประจวบเพราะเกมไปเยือนดูมีปัญหาอย่างมากส่วนเมืองทองครับในช่วงหลังนี้ก็จบสกอร์ไม่ค่อยได้ถามว่าคู่นี้มองไปทางไหนดีผมมองว่าประจวบเขาต้องการแบ่งแต้มอย่างน้อยหวังหนึ่งแต้มไว้ก่อนดีกว่านะผมในการที่เจอทีมใหญ่ของทางไทยลีกนี้ผมก็เลยมองว่าอาจจะมีในเรื่องของผลเสมอ ศูนย์ศูนย์ แบบไม่มีสกอร์กันไปนัดนี้ผมเลยมองว่าสกอร์ต่ำเนี่ยน่าจะลุ้นได้ง่ายที่สุดแล้วครับจิ้มไปที่สกอร์ต่ำได้เลยสำหรับคู่นี้นะครับแล้วไปดูคู่ที่สองที่ผมจัดให้ครับก็เป็นในเรื่องของบุรีรัมย์ครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทางแบงคอกก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์สำหรับค่ำคืนนี้เลยนะครับผมก็บุรีรัมย์เนี่ยวันนี้เปิดมาบังคับชนะหนึ่งประตูเท่านั้นนะครับผมเสมอไม่ได้แต่ต้องบอกว่าเรื่อง head to head ครับก็ต้องพูดตามตรงว่าเป็นทางบุรีรัมย์ครับที่ทำได้ดีกว่าสำหรับในเรื่องไทยลีกก็คือบุกไปเยือนตบแบงคอกมาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองแต่ต้องบอกว่าในเรื่องฟอร์มบุรีรัมย์เนี่ยเกมในบ้านถือว่าดูโดดเด่นมากครับชนะมาแล้วสามนัดติดโดยการผ่านอุทัยธานีโขทัยหรือจะเป็นทางโปลิศเทโรมาได้นะครับผมด้วยสกอร์แบบว่าขาดลอยนั้นเลย สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ แล้วก็ หก ประตูต่อสองนั่นเองนะครับกับกันกับในเรื่องของทีมเยือนครับแบงคอกเนี่ยก็เสมอเสมอเสมอมารัวๆเลยครับก็เสมอมาแล้วห้าเกมติดครับในเวลาเก้าสิบนาทีแต่ถ้ามองในเรื่องของฟอร์มเมืองทองจริงแล้วนะผมจากการที่เขาไปเยือนโยโกฮาม่าเอฟมารินอสและยังเสมอได้เนี่ยก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มากนะในการที่ทีมอย่างแบงคอกเองนะผมที่ผ่านเข้ารอบลึกได้ถึงขนาดนั้นแต่ต้องพูดตามตรงครับจากการที่เจอบุรีรัมย์ในบ้านแล้วผมก็อาจจะเป็นเรื่องยากหน่อยกับการที่จะมาต้านในบุรีรัมย์ในบ้านที่มีฟอร์มโดดเด่นขนาดนี้แล้วก็ในเรื่องสถิติเองบุรีรัมย์นะผมตอนนี้เขาครองที่หนึ่งอยู่ถ้าชนะนัดนี้เขาจะคะแนนทิ้งห่างๆเลยแต่กับการกระทางแบงคอกครับถ้าชนะนัดนี้ครับก็จะแซงท่าเรือขึ้นไปอยู่ที่สองเลยเท่ากับว่าในเรื่องของลำดับหรือในเรื่องของทุกๆอย่างเนี่ยมันดูแบบว่าไขว้กันหมดเลยครับเพราะว่าทางแบงคอกชนะนี้แต้มจะเท่าบุรีรัมย์ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าทีมไหนชนะแต่ถ้ามองเรื่องภาษีโดยรวมจริงๆแล้วก็ต้องพูดตามตรงว่าบุรีรัมย์ดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนครับตอนนี้ผมเลยมองว่าบุรีรัมย์ผ่านไปได้แน่นอนในเรื่อง ฟอร์มในเรื่องทุกๆอย่างมันดูบ่งบอกไปทางที่บุรีรัมย์จริงนัดนี้ขอมองไปที่ทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายนะครับผมสำหรับในเรื่องไทยลีกในค่ำคืนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอุทัยธานีครับเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของทางชลบุรี เอฟซี นั่นเองคู่นี้นัดแรกนะครับผมเป็นอุทัยนะผมบุกไปตบชลบุรีคาบ้านเลยด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ครับแล้วก็ฟอร์มในเรื่องของอุทัยเองนะผมก็ช่วงนี้ใช้คำว่าย่ำแย่จริงหกเกมหลังสุดแล้วที่เขายังหาชัยชนะไม่ได้เลยโดยการที่เสมอไปสามและแพ้ไปสามกับกันกันในเรื่องทีมเยือนครับอย่างทางในเรื่องของกับกันกันในชลบุรีครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มห้าเกมหลังสุดเขาเนี่ยชนะไปสามครับแพ้ไปสองแต่ว่าสองนัดหลังสุดเนี่ยเขาชนะมาหมดเลยนะแต่ว่าเป็นเกมในบ้านครับชลบุรีก็เป็นหนึ่งทีมครับที่เกมไปเยือนดูมีปัญหาเพราะไปเยือนมาแล้วห้าเกมหลังสุดครับเขาแพ้มาถึงห้านัดติดโดยการที่แพ้ลำพูนวอริเออร์ขอนแก่นครับหรือจะเป็นในเรื่องของพีทีประจวบนครปฐมสุโขทัยไม่ผ่านเลยครับก็ต้องพูดตามตรงว่าชลบุรีเป็นหนึ่งทีมที่มีปัญหาในเรื่องเกมเยือนอย่างมากครับแล้วก็ถ้ายังไม่พอนะครับผมสำหรับในเรื่องของสถิติตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาทางชลบุรีครับบุกไปเยือนมาทั้งหมดสิบเกมครับในเรื่องของไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเสมอไปสองครับที่เหลือเป็นการแพ้ทั้งหมดก็ต้องบอกว่าชลบุรีเกมไปเยือนดูย่ำแย่อย่างมากถ้ามามองในเรื่องฝั่งของทางอุทัยธานีนะครับผมก็ต้องบอกว่าเกมในบ้านก็ไม่ได้ดูดีเหมือนกันโดยการแข่งขันมาทั้งหมดสิบเกมครับชนะได้เพียงแค่สองครับก็ถือว่าเป็นทีมที่มันมีเรื่องของฟอร์มในบ้านและเกมไปเยือนดูแย่กันทั้งคู่ครับแต่ถ้ามองในเรื่องของสถิติโดยรวมเนี่ยสองทีมนี้ก็มักจะจบสกอร์กันได้อยู่แล้วนัดละหนึ่งประตูมีให้เห็นครับผมเลยมองว่าคู่นี้น่าจะเปิดหน้าแรกใส่กันอยู่แล้วนะครับนัดนี้ผมเลยมองว่าสกอร์สูงดูได้ลุ้นง่ายมากที่สุดนั่นเองนะนัดนี้ขอมองไปที่ทางสูงคู่ชลบุรีได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จัดไปเน้นทั้งหมดสามคู่นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยอันนี้ก็เป็นรายการใหม่ของพี่เข้มนั่นเองนะครับก็คือช่องเทพบอลนั่นเองนะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะเดี๋ยวนี้ผมพี่เข้มนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ